ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงเพียงพอ พอหลวงพระราชทาน ด้วยพระปรีชาญาณด้วยพระกรุณาประชาไทยได้เป็นสุข ประการหนึ่งคือมีเหตุผล ให้ทุกคนเข้าใจตระหนัก ประการสองต้องรู้จัก พอประมาณไม่ยานตึงเกินงามประการสามมีภูมิคุ้มกันเป็นเกราะกำบังในตัวที่ดี อีกต้องมีความรู้นำทางคู่คุณธรรมประจำในใจ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงเพียงพอ พอหลวงพระ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีที่แปลงครัวเรือนต้นแบบค่ะ นายศิริวัฒน์ปัตไทยบ้านปทุมแก้วตำบลพระเหลาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาไปชมว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็จะมาสัมภาษณ์คุณพ่อนะคะ ถึงความรู้สึกที่มีต่อกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อคะขออนุญาตสอบถามนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้
ในวันนี้เนาะ พอรู้สึกว่า มีความภูมิใจหลายดีใจหลายที่น้องๆน้องพ่อต่อ ต้นแบบของเรานี่ออกมาซอยกัน ที่พ่อเทียมบ่ป๋าตั้งแต่เริ่มแรก
ค่ะ
ตั้งแต่เข้าไปอบรมอยู่ ศูนย์อุบลราชธานี
ค่ะ
ผมดีใจได้ครับผมภูมิใจหลาย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ คุณพ่อพาเบิ่งนะคะ ว่าตอนนี้มีกิจกรรมหยังแน่กำลังเฮ็ดหยังกันแน่ค่ะ
ครับครับ
ตามมาเลยค่ะ
โอ้คนรูปหล่อนะครับนี่รูปหล่อรูปหล่อ ปลูกบักพร้าวน้ำหอม
อ๋อกำลังปลูกผักเนาะค่ะ
ว้าย เป้าแตกเลย
เอ่อ ขอสอบถามหน่อยครับทำไมถึงปลูกแบบนี้ครับ
โอ้ต้นมะพร้าวต้องปลูกให้ เขาเรียกว่าหน่อนะครับ ให้ออกไปในทิศตะวันออกของพระอาทิตย์
อ๋อที่ตะวันออกนะครับ
เพื่อจะให้มันเอียงทำมุมที่ 45 องศา เพื่อจะให้มันโน้มขึ้นไป
อ๋อ
ในอนาคต
ครับผม
ใน ให้มันเขาเรียกอะไรให้มันตรงดิ่ง
อ๋อครับผม
แล้วทำไมต้องทำเป็นหลุมแบบเนี้ยคะ
อ๋อตัวนี้มันชอบน้ำครับ ถ้าเรา ทำเป็นภูมัน น้ำมันไม่ชุ่มครับน้ำมันไม่ขัง
เก็บน้ำไว้อยู่
อืมโอเคครับ
นักพัฒนาที่รูปรอครับมีแต่ผู้รองามๆดีใจหลายๆ
แล้วมาชมทางนี้กันค่ะ
สาวสวย
อันนี้ปลูกต้นอะไรคะ ต้นยางนาค่ะ อ๋อ รู้สึกว่าฟางนี่จุลินทรีย์จะเยอะนะคะเนี่ย ค่ะ
อ๋อฟางเราเริ่มเน่าแล้วนะครับ
ใช่ จะเก็บน้ำไว้นานๆนะคะ ค่ะเรามาดูทางนี้กันค่ะ
มีการหุงฟางด้วยนะครับ
นี่ต้นอะไรคะ
ต้นโยง
ต้นพะยูง
ต้นโยงครับต้นโยง
อ๋ออันคือทางนี้
ครับเป็น
พ่อปลูกเป็นไม้สูงทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม้สูงครับเป็นไม้สูง
อ๋อโซนทางนี้พ่อปลูกเป็นไม้สูง
อ๋อฝั่งทางนี้เป็นไม้สูง
อันนี้ต้นสัก
ต้นสัก
ต้นสัก
อืมครับผม
เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคต
ค่ะ น้ำในคลองก็เต็มแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้
ผมขึ้นน้ำแล้ว มันจะได้รูปรอ โอ้ครับสวัสดีครับ โอ้เข้มแข็งเข้มแข็ง กำลังจิไปตักน้ำมะโหดครับ อันนี้ต้นย่างครับต้นย่าง ต้นย่างที่ข้าง ราชการเพิ่นซอยมา เพื่ออนาคตของลูกของหลานเฮา
อืม
โอ้ดีใจไรมึง
แล้ว ไม้ผลปลูกโซนด้านไหนครับ
ไม่ผลผม สิปลูกไปยืดสองด้านครับด้านนั้น กับคู่ฝั่งนี้ครับ
ทางนู้น อ๋อ
เพราะฉะนั้นอยู่ใจกลาง
คู่น้องฝั่งนี้นะคะค่ะ
อืม
เพื่อมันบ่เป็นการบังแสงของมันต้นไม้สูงบ่บังแสงของมัน
อ๋อค่ะ
เพื่อเขามาจุดนั้นเลย
อ๋อค่ะ
แล้วพวกไม้เตี้ยหรือว่าพืชผักสวนครัวไว้ด้านไหนครับ
เอาไว้ใกล้ๆครับไม่ไว้ใกล้ๆขั้ว
คุณผักกระใช้
อ๋อ
ด้านนะครับด้านนั้น
อ๋อครับผมห้วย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 
เอาหยุดลงหยุด ไว้ด้านนั้นเพราะว่ามันใกล้ใกล้บงเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะ
ครับผม
ครับ
ในคลองนี้ปลาอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ผสมผสานเนาะมีปลานิ่น ปลาดุก
ค่ะ
ปลาคอ
ค่ะ
ปลาตะเพียนปลาใน
อ่าค่ะ
ปลาแรดแล้วก็กุ้ง
โอ้ โอ้มีกุ้งด้วย
ครับครับผสมผสานให้มันอาศัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ปลาแรดที่ปลาเนี่ย กบก็มีเป็นบางส่วน
เดี๋ยวทำให้ไม่ดีนะจ๊ะ
กบเลี้ยงบ่ครับกบเลี้ยงแน่กบหน้าเนี่ยพอปล่อยใส่กันเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ จะ กำลังดำเนินกิจกรรมต่อไปนะคะ เดี๋ยว ในวันข้างหน้านะคะ แล้วพวกเราจะไปทำกิจกรรมที่แปลงไหนนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มองดูจากมุมไหนในไหนต้นไม้ก็ยังชะอุ่มร่มเย็นเป็นที่พักพิงให้สัตว์ทั้งหลายได้แผ่ลูกหลานเนิ่นนานเนิ่นนานผ่านมา ลำธารเอื่อยรินแลไหลแลไหลทิวไผ่ก็ยังโอนลูเล่นลมหมู่มวลแมลงได้แหล่งเกสรนกโบกบินจรจับคอนประสานเสียงเพลง และดูหมู่โพมุมไหนในไหนมวลหมู่โพน้อยยังอยู่ร่มเย็นเติบโตงดงามชุ่มช่ำศรัทธาทำสิ่งสร้างสรรค์ขยันขยันฟันฝ่า เป็นต้นไม้แห่งจิตวิญญาณ เป็นสถานสัมพันธ์พึ่งพา มีมิตรดีคอยเอื้อโอบล้อมมีผู้น้อมโน้มทำเข้าหา ก่อเกิดประเสริฐปัญญาเป็นป่าศรัทธาคือป่าต้นโพ